โอเคค่ะ ข้อต่อมานะคะ โจทย์บอกว่าให้ A B C และ D เป็นจำนวนเต็ม จงพิสูจน์ว่า A ลบ B คูณกับ C ลบ D เท่ากับ เอ ซี บวก บี ดี ลบด้วย เอ ดี บวก บี ซี นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการพิสูจน์กันนะคะ ค่ะ โดยการพิสูจน์เริ่มต้นเลยเราก็จะให้ A B C และ D เนี่ย เป็นจำนวนเต็มค่ะ เนื่องจากตัวที่เราต้องการพิสูจน์ก็คือ A ลบ B คูณด้วย C ลบ D และสิ่งที่เราต้องการก็คือ เอ ซี บวกด้วย บี ดี ลบด้วย เอ ดี บวกด้วย บี ซี นะคะ ก่อนอื่นเลย เราก็จะเปลี่ยน A ลบ B กับ C ลบ D เนี่ยให้อยู่ในรูปของการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามนะคะ ก็คือจะได้เป็น A บวกด้วยลบ B ขอเขียนให้อยู่ในรูปของลบ หนึ่ง บี นะคะ คูณด้วย C บวกด้วยลบ หนึ่ง ดี อ่ะ เสร็จแล้วทีนี้ต่อมาก็จะกระจาย A เข้าไปนะคูณกับ C เอา A คูณกับลบ หนึ่ง ดี เอา B คูณลบ หนึ่ง บี คูณกับ C ลบ หนึ่ง บี คูณกับลบ หนึ่ง ดี ค่ะ ก็จะได้เป็น เอ ซี บวกกับ A คูณด้วยลบ หนึ่ง ดี บวกกับลบ หนึ่ง คูณ B C แล้วก็บวกกับลบ หนึ่ง บี คูณอยู่กับลบ หนึ่ง ดี โอเคค่ะ ทีนี้เราจะใช้สมบัติการสลับที่การคูณเพื่อให้ลบหนึ่งย้ายมาอยู่ข้างหน้าเนาะ ก็จะได้เป็น เอ ซี บวกกับลบ หนึ่ง เอ ดี บวกด้วยลบ หนึ่ง บี ซี บวกด้วยลบ หนึ่ง คูณลบ หนึ่ง บี ดี อ่า โอเค ทีนี้นะคะ จากข้อที่แล้วเนี่ย เราก็รู้ว่าลบ หนึ่ง เอ ดี เนี่ย สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของลบ เอ ดี ได้ อ่า ก็บวกกับลบ บี ซี บวกด้วยลบลบ บี ดี โอเคค่ะ และทีนี้ก็จะได้เป็น เอ ซี บวกด้วยลบ เอ ดี บวกด้วยลบ บี ซี บวกด้วย ตรงนี้นะคะจะได้เป็น บี ดี อ่า ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันก่อนว่าทำไมลบลบ บี ดี ถึงได้เท่ากับ บี ดี นะคะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นจะแทนลบลบ บี ดี เนี่ยให้เป็นลบลบ a นะคะ แล้วก็ บี ดี เนี่ยให้เป็น a โอเค การพิสูจน์ ก็คือให้ a เนี่ย เป็นจำนวนเต็ม จะได้ว่า เนื่องจาก ก็คือ เรารู้ว่าลบ a เนี่ยเป็นตัวผกผันการบวกของ a เนาะ แต่ทีเนี้ย เราก็จะเอาลบ a เนี่ยไปบวกกับลบลบ a นะคะ ก็จะได้ก็คือดึงตัวร่วม ก็คือดึงลบ a ออกมาก็จะได้เป็นลบ a คูณอยู่กับลบหนึ่งบวกหนึ่ง ก็จะได้เป็นลบ a คูณอยู่กับศูนย์เท่ากับศูนย์ เอ่อ ก่อนหน้านี้ที่บอกไปนะคะว่าลบ a เนี่ยเป็นตัวผกผันการบวกของ a ดังนั้นลบ a เนี่ยบวก a เนี่ยจึงมีค่าเท่ากับศูนย์ ค่ะ เอ่อทีนี้ เราก็จะได้ว่าดังนั้น ก็คือ ลบ a บวกกับลบลบ a เนี่ย มีค่าเท่ากับศูนย์และในขณะเดียวกันเนี่ยศูนย์ก็มีค่าเท่ากับลบ a บวก a อ่า ซึ่ง ตรงนี้นะคะ เราก็ เนื่องจาก ว่าตัว ผกผัน การบวก ของลบ a เนี่ย มีก็คือมี a และ เอาใหม่มี ลบ ลบ a และ a ใช่ไหมคะ แต่ ตัวผกผัน การบวก ของ ลบ a มีเพียง จำนวนเดียว ดังนั้น ลบลบ a จึงมีค่าเท่ากับ a นั่นเองค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นที่มานะคะว่าทำไม ลบลบ b ถึงมีค่าเท่ากับ บี ดี โอเคค่ะ ทีนี้ไปกันต่อ ต่อไปเราก็จะใช้สมบัติการสลับที่นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการ เอ ซี บวกด้วย บี ดี เราก็จะย้าย บี ดี เข้ามาก็จะเป็น เอ ซี บวกด้วย บี ดี บวกด้วยลบ เอ ดี บวก ลบ บี ซี อันนี้ก็จะเป็นสมบัติ สลับที่การบวก ข้างบนลืมเขียนนะคะว่า ใช้สมบัติอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไปต่อเลย โอเคค่ะ ทีนี้เราได้ เราก็ได้ สิ่งที่เราต้องการมาแล้วอย่างหนึ่งก็คือ เอ ซี บวก บี ดี ต่อไปสิ่งที่เราต้องการก็คือ ลบ เอ ดี บวกด้วย บี ซี เอ่อ เราก็จะเห็นได้ว่า เอ ซี บวกด้วย บี ดี เนี่ย เราก็จะดึงตัวร่วมนะคะ ก็คือดึงลบหนึ่งออกมา นะก็จะเป็น เอ ดี บวกกับ บี ซี ในนี้ดึงลบออกมาค่ะ อ่า ทีนี้ลบคูณบวกก็จะได้ลบเนาะ ก็จะได้เป็น เอ ซี บวกด้วย บี ดี ลบกับ เอ ดี บวกด้วย บี ซี ซึ่งก็จะตรงกับสิ่งที่เราต้องการนะคะ อ่า ดังนั้น เอ ซี บวก ทำไมคะ A ลบ B คูณด้วย C ลบ D เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ เอ ซี บวกด้วย บี ดี ลบกับ เอ ดี บวกด้วย บี ซี อ่า โอเคค่ะ เราก็จะจบการพิสูจน์ในข้อนี้ไปนะคะ